สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ Knight of Wands เป็นพลังงานความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นการ active ตัวเอง หรือมีพลังงานการเดินทาง หรือมีคนที่ห่างไกลกันกำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man มันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงมีพลังงานการที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆในวันที่มีคุณอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและแก้ไขกับทุกปัญหาที่เข้ามาในตัวคุณเอง 5 ถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราก็ได้นะ การกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกในตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ มีพลังงานไพ่ King of Coin เป็นพลังงานไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องการเงิน เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผน มีพลังงานการที่มีคนเป็นคุณเป็นคนที่มีความรักคนยาก แต่ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะดูแลกับคนที่คุณรักนะครับ มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ หรือมีพลังงานการที่กลับมาพักผ่อนให้กับตัวของเราเอง มากกว่าก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณกลับมานิ่งมากขึ้นนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการที่ มีคนที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราหรือมีพลังงานไพ่คู่เนี่ยมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่มีความเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลการเอาใจใส่กับคุณนะครับมีพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือความเกื้อกูลหรือมีพลังงานของไพ่ผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลทางด้านการเงินของคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงที่ยังลืมวันเก่าๆที่ยังลืมวันเดิมๆไม่ได้มันเหมือนกับยังลืมความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้ใครสักคนไม่ได้ก็ได้นะมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือการลังเลหรือการตัดสินใจในช่วงนี้ของคุณนะคุณจะสามารถตัดสินใจไปในทิศทางที่ชัดเจนกับตัวเองได้นะครับมีพลังงานของไพ่ Two of Cups เป็นไพ่พลังงานของไพ่ความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่ผูกมัดการพบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เปี่ยมล้นไปด้วยความรักเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นที่มีให้แก่กันต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้นะไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณลงมือทำและลงแรงความทุ่มเทของคุณความพยายามของคุณความสำเร็จกำลังที่จะมาถึงมีพลังงานไพ่เส้นทางทางเลือกนะมีไพ่ของหลายเส้นทางที่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสดีๆที่คุณจะเป็นคนที่ก้าวไปสู่เส้นทางในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ข่าวนั้นแรงบันดาลใจการฟื้นฟูความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองนะพลังงานแห่งความฝันและความหวังและความคิดที่สร้างสรรค์ในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับมีพลังงานของไพ่ในตอนนี้มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียใจได้กับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณมีคนที่ทุกข์ใจมีคนที่ทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณเคียงข้างเขาในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันมีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมีคนที่อยากกลับมาเหมือนความผูกพันเหมือนความผูกมัดมีคนที่ยังรักคุณอยู่มีคนที่คิดถึงคุณมากมีคนที่อยากจะกลับเข้ามาฝ่าฟันหรือคนที่มีอีโก้กำลังที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้มีพลังงานของไพ่คนที่เกิดวันอังคารหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับมีพลังงานของไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างเหมือนกับการที่ในวันนั้นที่คุณ เสียใจในวันนั้นที่คุณผิดหวัง เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่า ไม่เคยหันกลับมามองในวันเวลาที่เราเศร้าทุกข์เสียใจ ในวันหนึ่งที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันหนึ่งที่เราเข้มแข็งมากขึ้น มีคนที่เสียดาย มีคนที่เสียใจ มีคนที่แอบสืบแอบส่องกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายกับโอกาสที่คุณเคยมอบให้เขาในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน 9ถ้วยการที่เหมือนคนคนหนึ่งเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มในวันที่เขาไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขาไม่แคร์เขาไม่แคร์ในความรู้สึก ไม่ได้เอาใจใส่เขามากเท่าที่ตอนที่อยู่กับคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเจ็บปวด การทิ่มแทงใจหรือการทำอะไรหลังมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมากในตอนนี้มีคนที่เสียใจ มีคนที่กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้ คนอดีตที่ผ่านมาเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์เศร้าทรมานใจกับการกระทำของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้นะ มีไพ่ของโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา หรือมีคนที่อยากกลับมาพิสูจน์ในวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือคุณกลับมาอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าแห่งการเดินทางของคุณคุณวางแบบแผนและเป้าหมายให้กับตัวคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่7เหรียญ การเฝ้ารอการรอคอยความพยายามความทุ่มเท มีคนที่ยังรอคุณอยู่ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคนที่อยากทักทาย ติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานของไพ่คนที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรานะ การที่เหมือนมีพลังงานของไพ่ใน The Emperor เนี่ยเป็นคนที่มีความชัดเจน มีคนที่มีความหนักแน่น เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยดูแลคอยเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะ ดูแลเหมือนพ่อดูแลลูก มีไพ่ของการสามไม้เท้า มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากัน แสงตะเกียงแห่งการนำทาง เหมือนมีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาทบทวนกับสิ่งที่เขาทำเจ็บไว้กับคุณหรือการที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบกันออกมา มีพลังงานไพ่10ดาบความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดก็ได้ มีพลังงานไพ่ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น การตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่ของความเป็นอิสระแห่งผลวิบากกรรมหรือการที่มีคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความทุกข์ทนทรมานใจก็ได้นะ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดแล้วในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงคู่ ที่คอยเคียงข้างเขาเป็นพลังงานไพ่ King Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ความนิ่งการเงียบกันไป ในตอนนี้มีคนที่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้นะกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน เคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาก่อนก็ได้นะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณกลับมาถือหัวใจ เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าที่จะกลับเข้ามาคอยเอาใจใส่คุณคอย take care คุณคอยห่วงใยคุณมีพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้มีไพ่ของความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด มีพลังงานการคิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของคนคนหนึ่งที่อยากพูดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิดทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะมีโอกาสในการเริ่มต้นความพยายาม ความทุ่มเทการแบกกับภาระมีคนที่อยากกลับมาใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เป็นอนาคตในวันที่คุณกับเขาได้พบเจอพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับอดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่าในปัจจุบันเป็นเช่นไรนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันในตัวตนของเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่ความมีเซนส์ลางสังหรณ์หรือเป็นพลังงานการที่คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาแล้วนะ เป็นพลังงานการที่มีคนที่ในความรู้สึกลึกๆของเขา เขาก็อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ คิดถึงคุณมากก็ได้นะ มีพลังงานการวนกลับการหวนคืน ความชั่งใจความพยายามการ balance ในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่ง หรือการกลับมาคิดในตัวตนของเขาก็ได้ ความคิดถึงความโหยหา ที่เขายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คุณคือคนที่เคย support คุณคือคนที่เคยห่วงใย เขาดูแลทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง เจ็ดดาบเป็นพลังงานคำพูดไม่จริง หรือคำพูดโกหก หรือการทำอะไรหลัง คนที่ไม่ซื่อสัตย์กำลังที่จะทนทุกข์ทรมานใจ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจ อยากวนกลับอยากหวนคืนกลับมาขอโทษกับคุณนะ มีคนที่อยากพูดถึงคำว่าอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในความที่เป็น10เหรียญเงินเก็บเงินก้อนการสร้างอนาคตการพูดคุยนะ มีพลังงานไพ่ The Magician คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาของเขาก็ได้นะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียนรู้ในกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ไปเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ใครคนนั้นก็ทำให้เขาผิดหวังทำให้เขาเศร้าเสียใจ เพราะกับสิ่งที่เขาไม่ได้จริงใจหรือเขาไม่ได้ซื่อสัตย์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงในกับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยไปดิวด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวัง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ขวาคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือเขาคิดถึงความอบอุ่นรอยยิ้มที่คุณเคยมอบให้เขา ความอบอุ่นการดูแลความเอาใจใส่ก้าวเหรียญโสดสวย รวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระในตัวของคุณเองนะ คุณอาจจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายกับคนที่ทำเพื่อเขาไปก็ได้นะ ในตอนนี้คุณอาจจะไม่แคร์เขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่โอกาสถึงการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือมีคนที่อยากกลับมาขอคืนดี ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นให้กับเขาได้พิสูจน์ในตัวของเขาเองได้หรือเปล่านะ ในวันที่คุณนิ่งเงียบไป เขารู้แล้วว่าความนิ่งเงียบของคุณทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะทำทุกวิถีทางกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ อยากพูดคำว่าขอโทษ อยากพูดคำว่าเสียใจ หรือการที่คนคนหนึ่งเจ็บปวดกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ อาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งที่รู้แล้วว่าคุณค่าในวันเวลาที่ห่างกัน เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณ มีพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นไพ่ของความช่วยเหลือความดูแลความเอาใจใส่ หรือเขากลับมาขอความช่วยเหลือกับคุณก็ได้ ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาขาดเป้าหมายในชีวิตหรืออนาคตในวันข้างหน้าของเขาไปก็ได้นะ เพราะคุณกับสิ่งที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยวางแบบแผน เคยวางเป้าหมายไว้ด้วยกัน เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไง เขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณ เป็นฝ่ายเขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้คำอธิษฐานขอพรหรือเป็นพลังงานการที่เขาไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่า หรือคุณกับเขาอาจจะมีพลังงานคำมั่นคำสัญญา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์8เหรียญมีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายโอกาสที่คุณเคยมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขานะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาเสียดายในสิ่งที่คุณเคยมอบให้มีพลังงานไพ่ Page of Cup นะเป็นการกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเป็นอนาคตเป็นความหวังอยากติดต่อทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่ ที่เป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาพบเจอคู่อธิษฐานหรือการที่คุณกับเขากลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยเคลียร์ใจมีความยุติธรรมมีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของ Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือคนที่รักกันจริงนะเขาจะไม่ทำให้คนที่เป็นห่วงเสียใจเขาจะไม่ทำให้คนที่รักต้องผิดหวังกับการกระทำของเขามีพลังงานไพ่เดทจบเลิกราเพราะไม่เป็นไพ่พลังงานของไพ่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจที่ผ่านมากำลังที่จะผ่านพ้นไปก็ได้นะมันเหมือนอาจที่เป็นพลังงานของไพ่การที่มีความรู้สึกที่เป็นคนคนหนึ่งในวันที่จบกันออกไปเนี่ยมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ หรือกลับมาคราวนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คลั่งรักคุณไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาอีกแล้วเขาเสียคุณไม่ได้ในตอนนี้นะครับมีพลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเขาคนที่คอยเอาใจใส่เขานะครับมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นโอกาสที่คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจได้มาเคลียร์ใจได้มาเริ่มต้นด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนจัตติคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดที่มีให้แก่คุณนะมีพลังงานของไพ่ควีนเหรียญมีพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยดูแลเขาดีที่สุด มีไพ่ของ7ไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการแข่งขันในตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาทุ่มเทปกป้องพร้อมที่จะแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะ แอบหึงหวงคุณอยู่ห่างๆก็ได้นะโอกาสในการเริ่มต้นนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งร่าเริงสดใสแต่ภายในเขาเหมือนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอยากกลับมาปรับเปลี่ยนหรือความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่การเกื้อกูลนะมีพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Two of Cups นะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในความรู้สึกต่างฝ่ายต่างพูดถึงความรู้สึกลึกๆออกมาก็ได้หรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ รักคุณมากในตอนนี้ก็ได้ในวันที่ห่างกันในวันนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าไม่มีใครที่ ดูแลเขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่เอาใจใส่เขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งให้กับเขาได้มาพิสูจน์ในตัวของเขาได้หรือเปล่านะครับของชาวธาตุไฟนะครับตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟ มีไพ่พลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง การที่ยังมีความรู้สึกที่ยังตัดกับกันไม่ขาดนะมันเหมือนกับการที่มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอยากทักทายอยากติดต่ออยากส่งข้อความอยากสื่อสารมาหาคุณ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยมีความอบอุ่นเคยมีความเอาใจใส่ร่วมกันมีไพ่พลังงานไพ่ Devil เนี่ยคือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์นะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands นะราชาถือไม้เท้าความขยันความตั้งใจความมุมานะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำทำจริงในสิ่งที่คุณทำนะครับเป็นพลังงานความทุ่มเท The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นนะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าความพยายามความทุ่มเทนะครับมีพลังงานไพ่ The Lover ข่วงแห่งความรักนะมีพลังงานไพ่9เหรียญ ไพ่ของ6เหรียญนะครับมีไพ่ของ7ถ้วย Victory แห่งความสำเร็จคนคนหนึ่งอยากกลับมามีความฝันอยากกลับมามีความหวังอยากเดินหน้ากับทุกวันเวลาที่คุณกับเขาได้เคียงคู่ได้เคียงข้างได้ทำสู่ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจเขาอยากจะมาพบเจอกับคุณเขาอยากอยู่กับคุณในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นความสำเร็จระหว่างคุณกับเขาเขาอาจจะเป็นการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงมีคนที่หวงแหนมีคนที่คิดถึงคุณมากในวันนี้ที่เป็นคู่กันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ